สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับสำหรับวันนี้อากาศดีๆเย็นสบายกับเช้าวันหยุดที่แสนสดใสนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาชมบอนสีสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับพร้อมผ่านะครับแล้วก็ baby อีกมากมายเลยนะครับลูกไม้หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หัวบอนสีที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามารอบที่แล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับแต่รอบนี้ก็ยังมีแบ่งให้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามา ติดตามชมกันเลยครับว่าวันนี้มีบอนสีอะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลยนะครับและนี่ก็เป็นณเมืองนนท์ว้าวสวยมากเลยนะครับเป็นบอนสีที่ยิ่งผ่ายิ่งแผงยิ่งสวยนะครับต่อให้หน้าเขาเป็น standard ดั้งเดิมแบบนี้นะครับผ่ามาแผลงผ่ามาด่างสวยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งสวนคุณกวางเองก็เก็บณเมืองนนท์ไว้หลายแม่พันธุ์มากเลยนะครับตอนนี้ก็อยากจะเอามาแบ่ง FC ทุกท่านนะครับเอาไปทำจำนวนกันนะครับตอนนี้นะครับสวนคุณกวางนะครับมีแม่พันธุ์ณเมืองนนท์อยู่ทั้งหมด10ต้นนะครับมีทั้งหมด10ต้นพร้อมผ่านะครับไซส์พร้อมผ่านะครับหรือบางต้นก็น่าจะไม่เกินสัก2สัปดาห์ก็ผ่าได้นะครับเราจะแบ่งไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับบิ๊กบึ้มเลยนะครับพิเศษให้กับ FC สวนคุณกวาง Channel เอาไปทำรายได้ต่อหรือเอาไปเลี้ยงต่อหรือเอาไปผ่าลุ้นต่อนะครับเราแบ่งวันนี้ครับไซส์แม่พันธุ์บิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยนะครับให้พิเศษเฉพาะ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับมีแค่10ต้นเท่านั้นนะครับเราจะแบ่งในราคาพิเศษนะครับเฉพาะ EP นี้นะครับ500 บาทส่งฟรีนะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะก็ใครมี Line ID หรือว่า Contact กับสวนคุณกวางแล้วนะครับทักเข้ามาชมรูปก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครมั่นใจก็ทักกันเข้ามาที่สวนคุณกวางที่เพจนะครับได้เลยนะครับเราพร้อมแบ่งไซส์แม่พันธุ์นะเมืองนนท์ให้ทุกคนเอาไปผ่าเลยนะครับนี่ทำจำนวนการต้นใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะครับนี่500 บาทส่งฟรีนะครับเอาไปทำ จำนวนนะครับเอาไปผ่าเผื่อได้แผงๆสวยๆกลับมานะครับย้ำนะครับว่าเป็นต้นใหญ่นะครับไม่ใช่ต้นเล็กนะครับไซส์แม่นะครับพร้อมผ่าได้เลยนะครับก็บอกได้เลยครับว่า EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับนี่อย่างต้นนี้ก็เป็นณเมืองนนท์อีกหนึ่งแม่นะครับที่ทางสวนเก็บไว้นะครับนี่กำลังสวยเลยนะครับอีกไม่กี่เดือนก็จะผ่าได้แล้วนะครับน่าจะประมาณเดือนหน้านะครับแม่นี้แต่เซตนี้ที่จะแบ่งให้ FC ทุกท่านนะครับพร้อมผ่าได้เลยนะครับบอกได้เลยครับว่าเขาแผลงเขาด่างสวยมากๆนะครับได้มา1ชิ้นสวยๆนี่ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมไม้สีสวยๆต่อไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นสุดรักนะครับซึ่งสวนคุณกวางของเราเองก็มีสุดรักที่แบบค่อนข้างที่จะน่าสวยมากเลยนะครับตอนนี้ก็มีดอกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเตรียมผสมนะครับส่วนสุดรักอีกแม่หนึ่งก็ผสมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฝักแตกแล้วนะครับสุดรักเรายังมีลูกแบ่งอยู่นะครับใครสนใจ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ด่างๆนี้เราขาย 150 ส่งฟรีนะครับสุดรักสวยๆเลยไม้แยกหน่อก็มีเยอะเลยนะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับต้นนี้ว้าวมีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะครับยิ่งโตยิ่งด่างสวยนะครับยิ่งผ่ายิ่งแผงนะครับแล้วก็มีไม้แยกหน่อนะครับพรเจ้าสัวให้กับทุกๆท่านได้แบ่งปันอยู่นะครับราคาก็ย่อมเยาวมากนะครับตอนนี้พรเจ้าสัวนะครับ150 บาทเท่านั้นเองทักเข้ามาชมรูปได้เลยนะครับแล้วก็นี่เป็นมณีล้อมเพชรนะครับนี่สวนคุณกวางก็มีจำนวนพร้อมแบ่งแล้วมณีล้อมเพชรตอนนี้ก็ราคาจับต้องได้สวยงามนะครับพร้อมแบ่งปันแล้วนะครับ200 300ทักเข้ามาตามไซส์ตามขนาดตามหน้าไม้นะครับเราแบ่งปันกันแบบมิตรภาพนะครับส่วนใครสนใจนี่อย่างนี้ก็หนุมานประสานกายไม่ป้ายต้นป้ายก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนี่ครับต้นนี้เป็นหนุมานประสานกายนะครับเป็นไม้มีหัวนะครับและอยากบอกว่าตอนหน้าหนาวนี่เขายุบไปตอนนี้เขาขึ้นมาได้จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับนี่แล้วก็โชว์ใบที่แสนสวยมากๆเลยนะครับไม้นี้ต้นนี้เป็นไม้มีหัวนะครับใครสนใจนะครับผมแบ่งให้ที่ราคาพิเศษเลยนะครับต้นใหญ่นะฮะไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับใครสนใจต้นนี้ผมแบ่งให้ FC ทุกท่านในราคา600 บาทส่งฟรีนะครับเป็นไม้มีหัวนะครับย้ำว่าเป็นไม้มีหัวนะครับไม่ใช่ไม้ผ่านะครับบอกได้เลยครับว่าหนุมานประสานกายก็ยังคงสวยและงดงามอยู่หรือใครอยากได้ต้นเล็กๆเบบีนะครับนี่ยังไม่ป้ายนะครับแต่ก็มีป้ายนิดๆนะครับนี่ก็แบ่งให้ FC ทุกท่านในราคาถูกๆกันเลยนะครับ150 บาทนะครับนี่ทักกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับส่วนเซตนี้ก็จะเป็นลูกไม้เดี๋ยวเราจะได้แบ่งปันให้กับ FC ทุกๆท่านต่อไปนะครับนี่ในรอบหน้านะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะส่ง ต่อบอนสีสวยๆให้กับ FC ทุกท่านนะครับนี่เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับอย่างที่เราให้ชมไปนะครับนี่พรเจ้าสัวบอนสีที่สวยมากเลยนะครับส่วนต้นนี้จะเป็นพรเจ้าสัวหน้าเหลืองๆเลยนะครับเป็นไซส์ตั้งแม่นะครับต้นนี้เป็นกระถาง6นะครับนี่ใครอยากได้เอาไปทำ จำนวนนะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพรเจ้าสัวต้นนี้เป็นไซส์ตั้งแม่นะครับใครสนใจเราแบ่งอยู่ที่ราคานะครับราคาไซส์ตั้งแม่กระถาง6นะครับก็แบ่งไปที่เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ450 ส่งฟรีนะครับนี้จัดไปเลยนะครับเฉพาะ FC สวนคุณกวาง Channel ต้นนี้ก็หน้าสีเหลืองๆนี่ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับส่วนต้นนี้ก็เรียกว่าราชาวดีบอนใบกลมนะครับเป็นบอนปลาคราฟนี่เห็นไหมครับใบใหม่เขาสวยมากเลยปลาคราฟเข้าแล้วใครอยากได้ราชาวดีต้นนี้เราแบ่งอยู่ที่ราคา200นะครับส่งฟรีนะครับ200ส่งฟรีราชาวดีนะครับนี้ส่วนต้นนี้ถ้าใครยังไม่เคยมีนะครับเสตามารามาศนะครับใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับมาสอบถามราคากันได้นะครับตอนนั้นขายอยู่ 700-800 นะครับตอนนี้ก็ น่าจะแบ่ง FC ได้นะครับ สวยๆแบบนี้เสตามาลามาศนะครับบอนเก่าก็ค่อนข้างที่จะแรเหมือนกันนะครับ นี่ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามราคาของเสตามาลามาศได้เลยนะครับ และต้นนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าแผงนะครับ ผมถึงบอกนะครับ อย่างแม่เมื่อกี้นี้ที่เราแบ่งสายแม่พันธุ์ไปนะครับ นี่ เราผ่ากันแผงแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับต้นนี้เป็นด่างเหลืองฮาร์ปมาเลยนะครับณเมืองนนท์แผงนะครับ ใครสนใจแม่พันธุ์นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ500ส่งฟรีนะครับสายแม่พันธุ์สวยๆเลยพร้อมผ่าได้เลยนะครับ และต้นนี้มีชื่อว่าพันดาวนะครับ เป็นบอนสีที่สวยมากๆเลย never die มากเลยนะครับ เป็นบอนสีที่ยิ่งโตยิ่งกัดสีมีเม็ดขึ้นมาสวยมากๆเลยพันดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆกันต่อเลยนะครับ เรามาชมกันต่อเลยนะครับ บอนสีต้นนี้โอ้โหเป็นกอสวยมากเลยต้นนี้มีชื่อว่าตะเคียนทองนะครับ ใครชอบสายบอนกาบนะครับ สวยๆนะครับ เป็นกอเลยกระถางนี้ดูสิเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ นี่ตะเคียนทองโอ้โห กระถางนี้อยู่ประมาณ5ต้นนะครับนี่ ใครอยากได้ตะเคียนทองเดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับ ต้นละ100ส่งฟรีนะครับตะเคียนทองไม้หน่อนะครับ นี่เดี๋ยวแยกให้นะครับ บอกได้เลยครับว่าบอนสีนี่กำลังสวยมากเลยนะครับ ในช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับต้นนี้เป็นเจ้าปอแก้วของสวนเรานะครับ เป็นหน้าลายหินอ่อนสวยมากเลยนะครับเขามีหลายหน้านะครับ เพราะว่าเจ้าปอแก้วเนี่ยบางทีผ่ามาก็แผลงนะครับ แต่ก็ยังใช้ชื่อว่าเจ้าปอแก้วอยู่นะครับนี่แต่ถ้าผสมที่เกิดจากเมล็ดอย่างนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าลูกไม้นะครับ นี่เห็นไหมลูกไม้นี่ครับเป็นลูกไม้สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งลูกไม้นะครับ ใบกลมเร็วๆนี้นะครับ ฝากติดตามที่สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ก็ผสมติดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าตะข่ายขาวมาห่อนะครับ เวลาแตกฝักเขาจะได้ไม่ร่วงนะครับ นี่ติดเยอะแยะเลยนะครับ ก็พร้อมแบ่ง FC นะครับใน EP ต่อๆไปแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกไม้ 3 ต้น 100 ส่งฟรีกล่องสุ่มยังอยู่นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็หัวบอนสีนะครับ หัวบอนสีนะครับ4หัวใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะครับ4หัวใหญ่ ๆ เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ราชาวดี ลูกไม้ธาตุบางแก้วเอาไปผ่าดูนะครับ สนุกๆนะครับ4หัว100 บาทส่งฟรีนะครับ นี่หัวบอนสีนะครับEP ที่แล้วผมแบ่งไปหมดเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีก 10 ชุดนะครับ หัวบอนสีนะครับ มีหัวบอนสี แล้วก็มีลูกไม้กล่องสุ่มยังทักกันเข้ามาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นไม้สวยๆกันต่อนะครับ ว้าว และนี่ก็เป็นณเมืองนนท์นะครับ ที่เราผ่าแผงเห็นไหมครับ อย่างที่เราบอกไปว่าแม่ที่เราแบ่งวันนี้นะครับ ราคาพิเศษ 500 บาทนะครับยังทักกันเข้ามาได้นะครับ เป็นไซส์แม่พันธุ์เอาไปผ่ากันเลยนะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยนะครับนี่เห็นไหม เราเก็บตั้งแม่กันไปเรื่อยๆนะครับบอนสีไม่มีคำว่า never die ครับ เพราะว่าเขายังทำสายพันธุ์ที่สวยให้เราได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมนี่ก็ณเมืองนนท์แผลงนะครับ เรามาชมบอนสีกันต่อ และต้นนี้เป็นฟ้าประทานพรของเรานะครับ ที่แตกฝักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราได้แบ่งเมล็ดไปใน EP ก่อนๆนะครับ แต่ว่ายังมีเหลืออยู่นะครับ ประมาณสัก2-3 ชุดนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ แม่นี้นะฮะ 250ส่งฟรีทั้งหมด50เมล็ดบวกๆนะครับนี่ย้ำว่าเป็นแม่นี้นะครับยังมีนะครับยังพอมีทักกันเข้ามาได้เลยนะครับใครอยากได้เมล็ดชุดนี้นะครับก็สนใจสอบถามเข้ามาที่เพจสวนคุณกวางหรือ ID Line ที่เราให้ไว้หรือเบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้นะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของเมล็ดนะครับและตู้นี้ก็จะเป็นบอนใบกลมนะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยว้าวต้นนี้เป็นนพเก้านะครับหน้าสวยมากเลยนะครับเขาลงหัวไปตอนหน้าหนาวนะครับก็ ตอนนี้ขึ้นมาใหม่แล้วสวยมากก็เป็นไม้มีหัวนะครับนพเก้านี่ใครสนใจก็บอกได้นะครับ150ส่งฟรีนะครับหน้านี้ก็มีครับนี่ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าต้นใหญ่ขึ้นมาก็250ส่งฟรีนะครับนพเก้าส่วนต้นนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมมีชื่อว่า เจ้าสัวนะครับนี่เจ้าสัวนะบักครับสวยมากเลยนะครับ ใครอยากได้เจ้าสัวก็ทักกันเข้ามาได้นะครับบอนใบกลมนะครับเจ้าสัวต้นนี้กระถางนี้ปลาคาร์ฟสวยมากนะครับ300ส่งฟรีนะครับก็ หลากหลายสายพันธุ์ช่วงนี้ราคาดีนะครับก็ตามเก็บกันนะครับมีความสุขกับบอนสี happy กับเขาทุกๆวันนะครับชีวิตเราไม่มีอะไรมากครับขอแค่ให้มีความสุขในแต่ละวันก็เพียงพอแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นพลอยบดินทร์นะครับบอนของเราเองที่เราตั้งชื่อนะครับเป็นบอนใบกลมนะครับหลายๆคนที่ได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ผ่าแผงออกมาสวยนะครับทรงใบกลมหนานะครับก้านแข็งแรงนะครับเป็นก้านดำด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็ยังมีลูกๆแบ่งอยู่นะครับสำหรับพลอยบดินทร์ใครอยากได้นะครับก็แบ่ง FC ทุกท่านให้ในราคา100รวมส่งเป็นลูกเขานะครับเป็นลูกจากผ่าจากต้นนี้นะครับถ้ากันเข้ามาชมมาดูได้เลยนะครับและต้นนี้ก็เป็นบอนใบกลมนะครับนี่เป็นลูกของราชาวดีปอแก้วสีชมพูครับสวยมากเลยนะครับใครอยากได้ต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษเลยนะครับใน EP นี้เท่านั้นนะครับ250ส่งฟรีนะครับว้าว400-500เราไม่ขายครับจัดไปเลย250ส่งฟรีนะครับเป็นบอนใบกลมนะครับลูกไม้ราชาวดีสวยมากเลยครับชมพูใครชอบชมพูอ่อนๆนะครับ ไปป้ายด่างๆก็ปลาคาร์ฟทักเข้ามาได้นะครับ และ EP นี้เราต้องลากันไปด้วยนะครับลูกไม้สวยๆนะครับอย่าลืมนะครับลูกไม้กล่องสุ่ม3ต้น100ส่งฟรีนะครับเราบอกได้เลยครับว่าทุกท่านจะได้ต้นลูกไม้สวยๆแบบนี้แน่นอนนะครับมาร่วมสนุกกันในกิจกรรมของวันหยุดเช้านี้นะครับนี้แล้วก็หัวบอนสีนะครับ4หัว100ส่งฟรีนะครับแล้วก็ณเมืองนนท์ไซส์แม่พันธุ์500เอาไปผ่ากันนะครับมีให้เพียงแค่10ต้นเท่านั้นนะครับใครสนใจทักเข้ามาที่สวนคุณกวางได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรนี่ผ้ายางดำบ่นี่